เอาละครับ สวัสดีผู้ชม อุ้ยโทรศัพท์หล่น อ่า เอาละครับ สวัสดีผู้ชมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาลงแรง ดูฟังกันไหนวะ วันนี้ผมจะมาลงแรงนะครับ ไอโอเมก้าโหลดเร็วๆดี แล้วก็วันนี้มาเจอลิงออฟนะ วันนี้จะเล่นฟอเรนแทงเอาให้มันตีแล้วไม่เข้าไปเลย แล้วเราก็ตีมันไม่เข้าด้วย แล้วผมก็แบบนั่งค่าอยู่นานมากเนี่ย จนกว่าจะได้แบบอะไรที่มันแบบที่ผมเล่นลื่น แล้วก็คนดูได้ภาพสวยเนี่ย ก็มาได้เป็นอันนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่ลื่นหรอก แต่มันก็แบบพอเล่นได้แหละ สี่สิบ เอฟ พี เอส อะ เรามาเล่นเป็นฟอเรนแทงนะวันนี้
Some time with lower folks.
จัดของก่อน อันแรกต้องเป็นหมัดนะครับ เอาให้มันแบบทุบเราเลือดน้อยๆแล้วเลือดเราก็เด้ง เอ้ย buff แดงเกิด เราลาก buff ให้เขาหน่อยนะ ป่าเราเริ่มบู ป่าเราจบล่าง สวยงามเพื่อน เดี๋ยวลิงเกิด มาย้ำมันบ่อยๆ
But they haven't invented them yet.
ลิงหายไปไหนวะเนี่ย งั้นเราเคลียร์แล้วนะ ฟอร์เรนวิลสองเก่งนะครับ บอกไว้ก่อน เผื่อไม่รู้ อ่า ลิงไม่อยู่อย่างนี้ผมก็สวยเลยสิ ตีนกสบาย เอ้า ลิงอยู่บน เอ้า โอเมก้า อ๋อ ไม่ใช่โอเมก้ารูมเหรอ สงสัยเขามึนอยู่ อะไร อะไร โอเมก้า อะไร วีล่า ตอนนี้เราเจอวีล่าด้วย มานี่ ไอวีล่า ไปไหน ปาดอกไม้ ไปไหน ลำ แทง สวย เอาแทงป้อม ไอลิง ปาดอกไม้ เพื่อนแทงให้ สวยงาม เอ้ย ให้มันได้อย่างนี้สิ ต่อไปก็ออกหมัด เอามาแบบถึกๆ ยืนวัดไปเลย มาลาดคลิปทันตัวหนึ่ง กลับบ้านก่อนดีกว่า จัดของรอพังๆ แล้วก็ฟอสเคปชิ้นต่อไป เอาใส่สองอันทำไมวะ เออ เดี๋ยวค่อยแก้นะ เดี๋ยวค่อยแก้ ระหว่างเดินก็แก้เลยดีกว่า ในเพจนั้นอันต่อไป เราเจอเป็นแบบ carry carry ฟาร์ม carry สอง เราออกมาในเพจเราเอามา slow มันได้นะครับ
Fairest lady, thine lips and my
มาลิงก็เข้ามา ไม่เอาดีกว่า
finish this later.
ไม่น่าเอา มันกระโดดหนีได้ เอานกดีกว่า อุ้ยแหลกแหลกแหลก ใครมีแบบโทรศัพท์แรงๆอะไรอย่างเงี้ย แนะนำผมได้นะแบบงบไม่เกินหมื่นอะ อยากได้มากตอนนี้ อะไรลิง อะไร อะไร จะวัดเหรอ ยากไอ้น้อง เคลียร์คลิปเสร็จเราวิ่งนะครับ สู้มันไม่ค่อยได้ สู้มันก็กระโดดหนีเอเวนเนี่ย ข้างบนเหมือนจะมีประเด็นเราต้องไปเอาบน คีปเราไม่สนใจเราจะเอาบน วิ่งช้าจังเลยอยากจะกดสปินแต่ไม่มีสปิน
They haven't invented them yet.
มาโอเมก้าวิ่งกลับมาดิ ไม่โอเมก้าก็ได้เอาไอ้นี่ เอาไอ้เปียดวิกลบ วิกลบอ่ะโอ้แรงแรงแรงเอากีฬาเราเข้าไปแล้วเราต้องเข้าตามเพื่อนแทง ฟันออกมาเออแค่นี้ก็พอ เลือดไม่มีเอาวีล่า เอาวีล่าใช้ skill ใส่เพื่อนเราอย่างนี้ก็สวย sprint skill หนึ่ง skill สองแทงแทงเออ ลงล่างลงล่างกลับบ้านก่อน เอ้ยเราเอากลางเดี๋ยวพี่เราเหมือนจะเคลียร์ล่างให้แล้ว เอากลางชิวๆไปจังหวะนี้
Any ladies here that need saving?
เอ่อรูฟัง iPhone มาอยู่ตรงไหนครับผมอยากรู้มาก หารูฟังไม่เจอใช่อันที่เป็นแบบอันแท่งๆนี่เปล่า ไม่รู้แหละแต่ผมพูดแต่อันแท่งๆนี่อยู่ ช่างมัน กลับเข้าสู่ในเกมนะครับเบาเสียงหน่อย
Relationships are such a bother.
เสียงเริ่มดังแล้ว อ้าวลิงลิงลิงเปิดเพื่อนผมวะเปิดเพื่อนผมวะศพไม่สวยนะครับเปิดเพื่อนผมอะ แทงโอ้โหโคตรเบาอืมตายอย่างน้อยก็ตายเลยวะ บอกแล้วศพไม่สวยเปิดเพื่อนผมอะ ไอ้นี่มันก็ไม่กลับบ้านจริงๆเลยจะเอาคลิปทุกชุดเลยล่ะ อืม ออกในเพจก่อนก็ดีนะ ไม่ออกดีกว่า
It's good to spend some time.
เราดักวิบนะเผื่อวิบมันแบบ อยากจะกลับมาทางนี้ มาเร็วมาเร็วเพื่อนรออยู่ เอาเอาไอ้นี่เอาไอ้นี่ฉลาด ตามหน่อยไหมเดินตามหน่อยไหม ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวแห้ง ไอ้นี่มันอยู่เป็นนะครับ เอาวีล่าหวัดดี เปิดเราเลยเหรอเอาอันดีไม่ถึง อะไรอันดีไม่มีแล้วไงแล้วไงเอา เอาเพนกระโดดมาอย่างนี้ก็สวยเอาปลาดอกว่าวเอาเอาอะไรอะไร รักเพื่อนนักเหรอวิบ เชียร์คลิปรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ทุกคนเห็นภาพแหลกปะ เอ่อช่วงนี้ผมโทรศัพท์เครื่องที่ผมอัดปกติมันพังนะครับ พังบ่อยเกิน ผมมาใช้โทรศัพท์ยายอัดแทนแล้วเนี่ย ไปขโมยโทรศัพท์ยายมา
Thy lips are like, uh,
จริงไม่ขโมยหรอกไปขอยืมมา
whatever, I'll finish this later.
แต่ไม่ได้บอกมายืมเล่นเกมนะ หมัดมาแล้ว ต่อไปก็ในเพจ อ้าวไอ้นี่ตีป้อมเหรอ ตีป้อมงั้นเหรอ ตีป้อมงั้นเหรอเซริก้าเอ้า อีที่พลิกหลบอีกแล้ว ได้เลยได้เลยมันต้องเจอเราแล้วอย่างเงี้ยอ้าวมีปลาระเบิดด้วย อันแน่อันแน่เหมือนจะมีไฟ อันแน่สปินไปแล้วจังหวะนี้เอ้าแทง เอ้าไอ้นี่ปัดเหรอปัดเหรอปัดเหรอปัดนักอะปัดนักอะ แทงอือปลาดอกว่าวสวยงาม ตามท้องเรื่อง วิ่งสิครับรออะไรเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเราโอ้โหเอาขาป้อมสุดเกิน วีล่าวีล่าไอวีล่าวีล่าโดนต้องโดนละต้องโดนละเออ ไปเคลียร์บนต่อเพื่อความรวย จุบชับจุบชับในเพจมาแล้ว ขอเคลียร์ก่อน ในเพจมาเสร็จแล้วก็ก็ต้องเอาเป็นเมเลเดียนออฟรอยเอาไอลิงไอลิงไม่ออกแล้วไอลิงไอลิง เปิดกูละเปิดกูละไอลิงไปไหน พิระยะไม่ถึงไอลิงไปทางไหนไปทางนั้นใช่ไหม ไอนี่มันจูกเว้ย เอาออกเป็น เอาเออฟอสเคป จำเซตเดียวเองเซตไม่ได้ ลืม ขอเก็บฮิวก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปซ่ากันใหม่ ข้างล่างเขามีประเด็นนะเราจะไม่สนเราเอาแต่คีปอย่างเดียวเลย อย่าหาทำนะครับอย่าหาทำตาม เอาลิงเอาไอ้ลิงไปเคลียร์เถอะกูไม่ยุ่งกับมึงหรอก เรามาเอากลางนี่เอารวย เอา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 วิบโอวีล่า วิบไม่เท่าไหร่เมื่อกี้ผมจะเปิดแล้วเห็นไอ้เนี่ยมันกลางปีกบินเข้ามา วิ่งเลย โดนแบบดอกหัวใจทีเดียวแบบเดสมอลลี่อ่ะตายคาที่อ่ะ สตันมันโคตรนานเอาไอ้นี่มันเปิดป้อมเราอ่ะโอเมก้า มันต้องโดนหน่อยละต้องโดนหน่อยละ ไอ้นี่มาเล่นอลิสเราอีกแล้วมาเล่นอลิส ต้องโดนแล้วโอ้ไอ้นี่มันหันหลังกลับเลยเว้ย ไอ้วิบนี่ก็อีกคนนึงตีป้อมเหรอ เราไม่มีฟอสเขียบดีไม่เป็นไร อันตีไปเลย ปุ๊บ ปุ๊บสปินตาม ไปไหนไอ้วิบ คิดว่าจะรอดงั้นเหรอ คิดว่าจะรอดงั้นเหรอเดียนซิกแซกแล้วคิดว่าจะรอดงั้นเหรออลิสปิดการเออ คิดว่าจะรอดงั้นเหรออลิสเรา damage แรงมากนะบอกไว้ก่อน ไปช่วยอลิสหน่อยโอ้โหลิง เห็นหน้าลิงแล้วไม่อยากจะใส่ เฮ้ยแต่เรามีหมัดนี่ว่าใส่ได้อยู่นะเนี่ย เอาเอโอเมก้าโอเมก้ายังไงยังไงโอเมก้ายังไงเอา ยังไงยังไงเอาอีนี่มันวิ่งเร็ว เวน เดี๋ยวเราต้องรีบเอาฟอสคีบเราแค้นในโอเมก้า วิ่งเร็วนักหรอเจอฟอสคีบ slow แน่ เราเอา wave กลางเราก็น่าจะได้ฟอสคีบโอ้โหโอ้โหเยอะ เมื่อกี้มันไปบนไม่ใช่ อะไรยังไงยังไงโอ้โห ไม่สิตัวเออ อย่าหาทำนะครับโยนเกิน เกิดใหม่ พร้อมความใจไรที่มากกว่าเดิม แต่เราก็ยังต้องเอาเงินต่อ ไป ตีป้อมเอ้ยตีคีปตีป้อมอะไรวะ คีปสอง wave wave ที่สอง ก็ถ้าเสียงไม่ดียังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผมใช้ไมค์หูฟัง เอายังไงเอายังไงยังไงเซริก้ายังไงเอาไอ้ไอ้นี่มันโอ้เอาสวยเพน สวยสวยเออสวยงามสปินไปแล้วสปินไปแล้วเออสโลให้สวยงาม เราไปเคลียร์ creep เลยนะครับเราไม่สนอะไรทั้งสิ้นเราจะเอาแต่ creep โอ้ยมือสั่น เอาไงเอาไง creep ลำคนไม่ได้ลำ creep แทน เหมือนคนเก็บกดมาลำ creep เมริเดียนออฟชอย วีล่าวีล่าโอ ถ้าเป็นตัวอื่นนะผมพุ่งใส่แล้วอย่างเงี้ยเจอวีล่าพุ่งไปปุ๊บจูบกับหัวใจมันเรียบร้อย แห้งคาบ้านนี่หัวใจไม่ไม่เออรอด วาบก่อนวาบเนียนๆ เพื่อนอย่าลากมานะขอร้อง อืมอืมอืมเห็นชะตากรรม ต้องวัดแล้วแหละต้องวัดแล้วแหละเออ เพื่อนอะไรครับเนี่ย ไม่น่าวาร์ปเลย เกิดมาใหม่รอบที่สองนะครับ ไอโอเมก้ามันยังเอาเลยเว้ย จะเอาอย่างเดียวไอ้นี่มันปัดเก่งวะ ปัดเก่งเหรอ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 โอ้ปลาดอกไม้ว้าว เอาไงโอ้โหโคตรเยอะเอาหนึ่งถอยก่อน ชาร์จ พุ่งไปเร็วสปินมาแล้วเอา หมดเฉย อ่าลิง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 เอาลิงหายลิงอยู่ไหนเอา เฮ้ยวะ เมื่อกี้ไม่ได้สัก assist ไม่ได้สัก kill ด้วยไหม นี่ไง ไม่ได้ทำอะไรเลย อุตส่าห์ชาร์จพลังมาอย่างนาน จบบ้านครับจบบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวพลิกเดี๋ยวพลิก เดี๋ยวมันจะเผ็ดนะ เป็นยังไงบ้างครับฟอร์เรนแทงฟอร์เรนแทงแต่อ๋อจอจออะไรเนี่ย เป็นไงบ้างครับฟอร์เรนแทงเอาไว้แก้ทางลิงนะครับ ลิงทุบไม่เข้าเราก็แทงลิงไม่เข้าเหมือนกัน เป็นแบบแฟร์ๆไม่เข้ามาไม่เข้ากลับไม่โกง นะครับ ก็นี้เป็นการลง rank อยู่ rank อะไรวะดูกัน commander หนึ่งหนึ่งดาว นี่ เอ็ม วี พี เหรียญเงินอ่ะเหรียญอะไรวะ เหรียญทอง fighter ของจริงฟอร์เรน เอ็ม วี พี ด้วยเนี่ย ของแท้ บอกเลย กดไลค์ แจกโป้งกันทุกคน ทำต่อ นี่ฟอร์เรนแทง เซตนี้เอาไอเพนไอเพนบังช่างมันเถอะ ไปแล้วครับสวัสดีครับ